ประตูเตาชั้นที่2คือชั้นนอก ชั้นนอกจะมีท่อสำหรับใส่ทราย เพื่อเพิ่ม คือเวลาเผาตอนแรกอะทำ ปิดเฉพาะฝาในฝาเดียวก่อนก็ได้ครับ พอฝาในทำที่ล็อก นี่คือที่ล็อก ทำที่ล็อกเดี๋ยวเราเสริมเหล็กตรงนี้นิดนึง แล้วก็ยาปูน ทีนี้ เมื่อเช้าก็ได้เสริมเหล็กหลายเส้นเลย เสริมเหล็ก เพื่ออะไรเพื่อว่าเดี๋ยวเราจะ อุดดินจะได้อุดน้อยครับ ไม่มีช่องใหญ่ๆแล้ว นะครับเนี่ยเสริมนี่อีกเส้นหนึ่ง เพราะว่ามันเอียง วงกบแต่เดิมเอียงเราเลยต้องเสริมทั้งหมดเลย ก็ไม่เป็นไรครับแค่เสริม อย่างไงก็แน่นหนาขึ้นอีกเยอะเลย ยิ่งเสริมยิ่งแน่นอยู่แล้วเพราะเหล็กเราก็เอาลื้อจากหลังคาครับเอาลื้อจากหลังคามา เอามาทำ เนี่ย ทีนี้พอเราเสริมได้ที่ปุ๊บเราปั้นดินผสมแกลบเยอะๆอย่างเงี้ยเลยแล้วก็ใส่ซีเมนต์เยอะๆ ครับหุ้มเลย เนี่ยฮะหุ้มให้เป็นเนื้อซีเมนต์ไม้ซีเมนต์เลย เนื้อไม้ซีเมนต์แบบนี้เลย ครับ หุ้มหมดเลยเนี่ยอันนี้ต่อสองอันไม่ตรงกันหรอกเพราะว่าความร้อนมันจะกันความร้อนได้ดีเนี่ย ครับบูทจะไม่โดนความร้อนด้วย ครับ มันจะบังกระดาษอันนี้ครับ จะโดนความร้อนน้อยครับอันนี้ก็เสริม นี่เสริมบังบูทพอปิดปุ๊บมันจะมาชนนี่พอดีแล้วก็ดินใส่ด้านในนี้ก็จะบังบูทบังไอ้ แล้วว่าไม่โดนความร้อนนะครับบูทก็คือบรรพับมาละ แต่เป็นบูทเขาเรียกบูท ปิดแล้วสนิทเลย สนิทแล้วมองไม่เห็นครับนี่ อันนี้ก็เสริม ไม่ตรงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เสริมใส่ดินครับ เสริมหมดเลย ทีนี้ จะเพิ่มเติมตรงนี้ พอได้แผ่นเหล็กพอดี แผ่นเหล็กฝาน้ำมันมันเหลือครับ จะติด2ช่องนี้ แล้วก็ใส่ทรายไว้เลย แต่จะต้องทาฟิงโคตทายางมาตอยก่อน ทาเสร็จแล้วก็ปิดเลยเอาทรายกรอกใส่เลยทีนี้ หรือว่าปิดฝาเดียวนี่เราก็เผาได้เลยครับเผาไปจุดไฟไปไม่ต้องมัวมากบทรายทั้งหมด มันนาน ฝาเล็กนี่ใส่ทรายไปชั้นหนึ่งเลย เหล็กนี้ก็จะไม่เสียง่ายด้วย นะ จะเสียอีกแผ่นหนึ่งก็ ประตูมันจะทนเลย ครับประตูทั้งหมดจะทนดี ครับมีที่จับ มีบรรพับมีที่จับ มี รูสำหรับใส่ทราย ด้านนอก จริงๆถ้าเราทำอย่างนี้นะครับด้านนอกแล้วก็ แทบจะไม่ต้องใส่ทรายยังได้เลย แล้วก็อุด ดินอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็ต่อไปถ้ามีแผ่น เอามาเสริมอีกชั้นหนึ่งก็ได้เป็นแผ่นเหล็ก2ชั้นไปเลยอุด ข้างในใส่ทรายแล้วข้างนอกก็ ใส่ทรายเหมือนกันแต่ใส่ให้มันบางๆไง ใส่เท่า ใส่แค่นิ้วเดียวเนี่ยทรายใส่แค่นิ้วเดียวเนี่ยบางๆครับ ก็เป็น2ชั้นอีช่องกลางปล่อยให้เป็นช่องว่างเลยของอากาศนะ ก็ดีนะครับ ดีเลย ทีนี้ มันมีทางเลือกไงอ๋อทำอย่างนี้สบายมากแล้ว มีทางเลือกเลย2ประเด็น ไม่ได้ซีเรียสแล้วครับแต่บานประตูเนี่ยมันจะดีกว่าเตาทั่วไปเพราะว่ามันสะดวกสบายแล้วไง ไม่ต้องยกแผ่นดินมาแล้วก็มายา แล้วมาแซะแผ่นอะไรเขาเรียกว่า แผ่นดินออกอะแกะอิฐแกะก้อนอิฐออกมัน นานนะ นานแล้วก็ยากเนี่ยง่ายๆแล้วครับเนี่ยจับ มือจับออกไปแล้ว จับแล้วก็ดึงเปิดออกเลยส่วนด้านล่างเดี๋ยวเราก็ถมขึ้นมาให้เกือบสนิทเลย แล้วก็จะยานิดเดียว เราจะยาดิน ไม่มากเลยทีเนี้ยยานิดเดียว นะครับ เตานี้ก็เผาทิ้งก็หลายตันคือว่าเสียเวลาเท่ากันกับเตาเล็กนั่นแหละต้องนั่งเฝ้าหรือว่านั่งใส่ฟืนเท่าระยะเท่ากัน แต่จะได้ทิ้งเยอะกว่าไง ส่วนถัง วันนี้ ถังเก็บน้ำส้มควันไม้ อ๋อก็จะตอบได้แล้วว่าปริมาณที่จะได้น้ำส้มอ่ะมันเท่าไหร่นี่ฝาเหล็กเสริม การคนเหยียบครับ เอาปล่อยเกะกะอย่างนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวคนมาเหยียบไอ้เนี่ยอ๋อไม่อยากให้เหยียบครับ เดี๋ยวจะเคลียร์เหล็กอีกหน่อยนึง การคนมาเหยียบเตาฝาเตาเดี๋ยวมันพัง เพราะคนเดินหลายๆคนอาจจะมี คน ไม่เห็นหรือเราเองนี่แหละ เดินไปเดินมาโมแต่มองอย่างอื่นครับ ทีนี้การวัดปริมาตรหรือว่าปริมาณ น้ำส้มควันไม้ว่าครั้งหนึ่งจะได้เท่าไหร่ ก็ง่ายๆอย่างนี้ ไม่ต้องไปหาอะไรหรอกเพราะวงข้างในเนี่ยวงถังเนี่ยเป็นถังซีเมนต์ถังซีเมนต์นี่คือกว้าง60เซน60เซนแล้วก็ลึก ก็คือประมาณนี้ ไม่ประมาณแล้วครับเท่านี้เลยเท่านี้เราก็มาวัดกับถัง200ลิตรนี่ มันก็จะได้เส้นนี้เนี่ยคือเส้นนี้ เส้นนี้ ถัง200 ลิตรเนี่ยความกว้างกับถังปูนที่เก็บน้ำส้มควันไม้อเนี่ยมันเท่ากัน คือ60 เซนเท่ากัน ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันสูงกว่าอเนี่ยมาแค่ประมาณนี้นะครับ มาไม่ใช่แค่นี้ดิอีกนิดเดียวเนี่ยอีกประมาณนิ้วกว่าๆเนี่ย มันก็100 ลิตรแล้วครับเนี่ย ใช่ไหม เนี่ยง่ายๆเพราะว่าถังเนี้ย เขาวัดมาแล้วเขาวัดมา200 ลิตร ถ้าครึ่งหนึ่งก็คือตรงนี้แต่ถังอ60 ลิตรมันสูงเท่านี้ใช่ไหมสูงเท่านี้ ทีนี้ แค่สูงมาอีกนิ้วเดียวมันเท่ากับ100 ลิตรเพราะฉะนั้น ถังเนี้ยไม่ใช่เก็บน้ำส้มควันไม้ได้60 ลิตร เพราะนั้นอประมาณนะประมาณครั้งเมื่อคลิปที่แล้ว ก็คือประมาณ90 ลิตรนะตีไปเลย90 ลิตรเนี่ยถังเดียวไปเลยจบ ว่าการเผาครั้งหนึ่ง90 ลิตรนี่สบายมาก ไม่ต้องข้อดีก็คือไม่ต้องมานั่งเอากระแป๋งเอาถังเอาอะไรมาลองเลยครับ มันจบเลยอยู่ในนี้แหละพอปิดฝาแล้วก็แล้วกันเนี่ยควันก็ไม่ออก ไม่มีตันไม่ตัน มันตันไม่ตันง่ายๆเพราะว่าต้อง1 นิ้วไง1 นิ้วเราเปิดเลยเราไม่ต้องมีก๊อกไม่ต้องวาล์ว ไม่ต้องมีวาล์วไม่ต้องมานั่งแย่ นะ อ๋อถ้ามันตันจริงๆอะแย่ตรงนี้แต่มันไม่ตันแล้วเพราะอเฉียงลงนิดๆนะอันเนี้ยเฉียงลงเล็กๆน้อยๆด้วยเอียง ลาดเอียงลงด้วยมันไม่ใช่เสมอด้วยนะไม่ใช่ระดับน้ำเป๊ะนะก็คือเอียง ให้เอียงลงด้วย ทีนี้น้ำส้มควันไม้กับ พวกยางมะตอยอ่ะ มันขังอยู่อ่ะมันก็จะไหลลงนี่ลงนี่เลย ขณะที่มันยังร้อนอยู่มันไหลลงเลยมันไม่ตัน ครับ นี่แหละครับ คือทุกอย่างวางแผน เรามีประสบการณ์แล้ว อ๋อมีประสบการณ์อ๋อก็วางแผนไว้เลยส่วนจุดนี้มันจะอยู่ก้นถังใช่ไหมสูงมาจากก้นถังนี้เดียวเอง นิ้วไม่ถึงนิ้วเลย2 เซนแต่เนี้ยสูงมา ประมาณ4 นิ้วถึง5 นิ้วเลย นะอันนี้คือควันเนี่ยมันเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่จะมา ขวางกั้นควัน วันนี้ พอเจาะแล้วเจาะเพิ่ม เพราะว่าไปคำนวณแล้วว่ารูสำหรับ ปริมาตร ที่ควันมันจะพ่นเข้ามาในถังเผาไหม้เนี่ยถังเชื้อเพลิงเนี่ยรูมันเล็กเนี่ย รู2 มิลเนี่ย2 มิลรวมกันแล้วเนี่ย200 รูเท่ากับ200 รูเท่ากับปริมาตรของท่อเนี้ย ท่อ2 นิ้ว พ่นออกไปเต็มที่ เราก็เฉลี่ยเป็นรูเล็กๆๆๆๆแต่อ ทำแค่60 รูนะไม่ได้ทำ200 รูก็คือท่อละ60 รู2 แถว ข้างบนก็เหมือนกัน ข้างบนก็60 60เป็น2 แถว แต่ละรูห่างกัน1นิ้ว ห่างกัน1นิ้ว ก็เป็นข้างบน2แถวข้างล่าง2แถวเป็น4แถว4แถวพ่นเข้าเตานี้ แล้วก็ด้านนี้เดี๋ยวจะเอาเหล็กมา เหล็กแผ่นเหล็กมาทาบกันความร้อนไม่ให้ไปเผาไหม้ตรงนี้มาก ครับ เราก็ทำได้อยู่แล้วครับ เอาเหล็กแผ่นเหล็กมากันถังเลยถังจะได้ไม่เสียหาย ถังจะได้ไม่ทะลุง่ายไงเพราะความร้อนเนี่ยมันพ่นออกจากท่อเรามันไม่ได้พ่นออกจากถัง ถ้าเราไปเจาะรูที่ถังเนี่ยนะเจาะรูที่ถัง ความร้อนมันเสียดสีกับรูเราเนี่ยมันก็บานบานบานใหญ่แล้วถังก็แตกครับเราก็จะต้องลดปัญหาตรงนี้ก็คือไม่ให้มันไปเสียดสีแก๊สไม่ให้ไปเสียดสีกับถังโดยตรงให้พ่นจากด้านนี้แล้วก็มาด้านนี้เนี่ยความห่างเยอะเลยใช่ไหม เนี่ย เราจะไม่ให้มาปูดมาถึงง่ายๆถ้าท่อนี้อยู่ตรงกลางพอดีก็ไม่ดีแล้วก็มากระดะเลยอันนี้ปืดมากว่าจะถึงนี่ความร้อนน้อยลงแล้ว ครับ นี่คือว่าคิดเผื่อไว้ให้เลยคิดเผื่อไว้แล้วทุกอย่างนะครับคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกทำช้าๆคิดเยอะๆนะ เพื่อนๆอาจจะโอ้ยกลุ้มใจเมื่อไหร่จะได้เห็นครับใจเย็นๆครับ อ๋อทนมาต้องเป็น10 ปีแล้วกว่าจะคิดนี่ได้นะทนมา10 ปี ทำค่อยๆทำครับแล้วทำแล้วสำเร็จแล้วสำเร็จเลยสำเร็จยาวครับ ทำแล้วต้องทำให้ดี ทำแล้วต้องทำให้ได้ ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ กดติดตามอนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไป ก่อนใครๆนะครับเป็นความรู้ เพิ่มเติมขึ้นไปทุกขั้นตอนนะครับเก็บความรู้ย้อนหลังได้ตั้งแต่ EP 1 เลย เป็นเตาเผาถ่านขนาด เรียกว่าอุตสาหกรรมอะนะค้าขายได้เลยเดี๋ยวเตานี้เสร็จก็ขออนุญาตเลยขออนุญาต ทำเตาเผาถ่านครับขายที่ไหนก็ได้ทีนี้มีใบการค้าได้ประกอบการค้าได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ